เกิดจากแมกมาหรือลาวา ความแตกต่างของหินอัคนีที่เกิดจากแมกมากับลาวาที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคืออะไร
ความหนาแน่น
รู้ได้ยังไงว่าหินอัคนีมาดูก้อนหนึ่งอันหนึ่งเกิดจากแมกมาอีกอันหนึ่งเกิดจากลาวา
ความหนาแน่น
หินแกรนิตเกิดจากแมกมาหรือลาวา
แมกมา
แกรนิตเกิดจากแมกมาหรือลาวาคะ
แมกมา
แกรนิตเกิดจากแมกมานะคะ อ้าว บาซอลต์เกิดจากแมกมาหรือลาวา ลาวา แมกมากับลาวาต่างกันตรงที่
ความหนาแน่น
ลาวาพ้นจากผิวโลกมาแล้วเรียกว่าลาวา อยู่ใต้ผิวโลกลงไปเรียกว่าแมกมา เพราะฉะนั้นหินแกรนิตเกิดจากแมกมา หินบาซอลต์เกิดจากลาวา อะไรที่แตกต่างกันค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือผลึกนะคะ การที่หินอัคนีเกิดจากแมกมาจะมีเวลาเย็นตัวอย่างช้าๆ ทำให้มองเห็นผลึกของแร่ แต่หินที่เกิดจากลาวาเย็นตัวอย่างรวดเร็วจะไม่เห็นผลึกของแร่ด้วยตาเปล่า และบางครั้งภูเขาไฟระเบิดปึ้ง ลาวาตกลงไปในน้ำทะเล ได้ออกมาเป็นออบซิเดียน เป็นหินที่มีเนื้อเป็นแก้ว เกิดจากการเย็นตัวอย่างรวดเร็วนะคะ ผลึกไม่มีโอกาสเกิดก็จะกลายเป็นแก้ว หินตะกอนเจอเยอะที่สุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผิวโลก และหินอัคนีก็จะเจอเยอะที่สุดที่เปลือกโลก เนื่องจากว่ามันเกิดจากแมกมานะคะ หินแปรต้องมีปัจจัยหลักสองอันคือความร้อนหรือความดันที่สูง เพราะฉะนั้นหินแปรจะเกิดที่ผิวโลกได้ไหมคะ ไม่ได้เลย จะต้องอยู่ลึกลงไป แต่ทำไมเราถึงเห็นหินอ่อน ทำไมเราถึงเจอหินอ่อนที่ร้านขายหินประดับ เพราะอะไรคะ เราไปเที่ยวเขื่อนภูมิพล บริเวณที่เป็นเขื่อนภูมิพลทั้งหมดคือบริเวณที่เป็นหินแปร ทำไมเราถึงเจอหินแปรที่ผิวของโลกในเมื่อมันเกิดในที่ลึกที่มีความร้อนและความกดดันสูง เพราะ เพราะ เพราะเก็บไว้ออกข้อสอบ เพราะมันเกิดการเคลื่อนที่ตามทฤษฎีเพลทเทคโทนิกส์ถูกไหมคะ แบบนี้ต้องอธิบายไหมคะ อันนี้คือ คืออะไรคะภาพนี้ วัฏจักรของหินภาษาอังกฤษเรียกว่า Cycle นะคะ เริ่มต้นจากแมกมาพอมันเย็นตัวลงมันก็จะกลายเป็นหินอัคนี หาหินอัคนี หินแปร หินตะกอนผุแล้วจะกลายเป็นอะไรคะ อาจารย์ขออนุญาตนั่งแป๊บนึงก่อนนะ หินอัคนีแมกมาเย็นตัวลงเป็นหินอัคนี หินอัคนี หินแปร หินตะกอนผุแล้วจะกลายเป็นเศษตะกอน ภาษาอังกฤษเรียกว่า sediment เติม s ไปด้วยหลายเม็ดนะคะ sediment ที่เป็นเศษตะกอนแข็งตัวอัดตัวกันแน่นกลายเป็นหินเรียกว่าหินตะกอน หินตะกอนถูกความร้อนความกดดัน หรือหินอัคนีถูกความร้อนความกดดันกลายเป็นหินแปร หินแปรหลอมกลายไปเป็นแมกมา นี่คือวัฏจักรของหินนะคะ ตรงนี้คุณจะเห็นมีคำว่า heat and pressure นะคะ มาทางด้านนี้ ตรงนี้จะเห็นคำว่า cementation and compaction อันนี้ก็คือจะละเอียดลงไปว่าเม็ดเม็ดจะถูกซีเมนต์เชื่อมประสาน หรือ compaction คือบีบอัด เม็ดตะกอนถูกเชื่อมประสานหรือบีบอัด เช่น กองทรายที่มีเม็ดทรายอยู่ ถูกเชื่อมประสานหรือบีบอัด ท้ายที่สุดก็จะกลายเป็นหินทรายประมาณนี้ จากนั้นพวกนี้ถ้าผุพังกลับมานะคะ weathering แปลว่าผุพัง transportation แปลว่า
ละลายสภาพ
พัดพา transport deposition แปลว่า ตกทับถม เพราะฉะนั้นผุพัง พัดพา ตกทับถมนะคะ จะเป็นกระบวนการที่จะทำให้มีเศษตะกอนออกมา จากเศษตะกอนในอนาคตนะคะ ผ่านกระบวนการมีสารมาเชื่อมประสาน เกิดการบดอัดนะคะ กระบวนการพวกนี้เขาจะเรียกว่า lithification ภาษาอังกฤษแปลว่าการกลายเป็นหินตะกอนนะคะ lithification การกลายเป็นหินตะกอน melting ก็หลอม cooling and solidation อาจจะมีเรียกอีกคำหนึ่งว่าเป็น crystallization คือการเกิดเป็นผลึก เย็นตัวแล้วก็แข็งตัวก็เกิดเป็นผลึก ตรงนี้มีคำว่า เดี๋ยวหาก่อนนะคะ weathering เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเรียนคำว่า weathering คืออะไร คือการผุพังนะคะ เพราะฉะนั้นจากแมกมากลายเป็นหินอัคนี จากหินอัคนีผุพังเป็นเศษตะกอน จากเศษตะกอนแข็งตัวกลายเป็นหินตะกอน หินตะกอน หินอัคนี ถูกความร้อนความกดดัน เปลี่ยนเป็นหินแปร หินแปรผุเป็นเศษตะกอน ก็วนไปวนมาเหมือนกับวัฏจักรของน้ำนะคะ มีใครไม่เข้าใจเรื่องนี้บ้าง ถัดไปนะคะไม่พอใจหนังสือเล่มนั้นนะคะไปเปิด text อีกเล่มหนึ่งก็จะมี rock cycle อีกแบบหนึ่งจากนะคะตัวที่เป็นแมกมาผ่านกระบวนการที่เรียกว่า solidification คือแข็งตัวก็จะกลายเป็น igneous rock จาก igneous ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า weathering erosion ผุพังกัดกร่อนได้ออกมาเป็นเศษตะกอน sediment จาก sediment ผ่านกระบวนการการกลายเป็นหินตะกอน lithification กลายเป็นหินตะกอนหินตะกอนผ่านกระบวนการที่แปรสภาพโดยความร้อนความกดดันภาษาอังกฤษเรียกว่า metamorphism กลายเป็นหินแปรหินแปรแปรสภาพหลอมไปนะคะก็กลายเป็นแมกมาหินอัคนีอาจจะผ่านกระบวนการแปรสภาพ metamorphism มาเป็นหินแปรหินแปรอาจจะผุพังกัดกร่อนกลายมาเป็นเศษตะกอนหินตะกอนอาจจะผุพังนะคะกัดกร่อนกลายไปเป็นเศษตะกอนอันนี้ก็จะเป็น rock cycle อีกแบบหนึ่งเรียกว่าแบบสำหรับนักวิทยาศาสตร์นะคะแบบเมื่อกี้สำหรับแบบนักศึกษา non sci นะคะเราก็เอาง่ายๆว่าเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเป็นวิทยาศาสตร์คุณจะควรจะรู้คำศัพท์พวกนี้ไปด้วยว่าแข็งตัวใช้คำว่าอะไรนะคะ weathering erosion คือผุพังกัดกร่อน lithification เมื่อกี้ในนั้นก็จะมีนะคะว่ามันจะต้องมีสารมาเชื่อมประสานแล้วก็บีบอัดก็จะเกิดกลายเป็นหินตะกอนพวกนี้ก็จะเป็น rock cycle อันหนึ่งนะคะก็ไม่ต้องถามว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจเพราะอันเมื่อกี้เข้าใจอันนี้ก็ย่อมยิ่งกว่าเข้าใจนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็จะแจกกระดาษให้ตอบคำถามที่อาจจะยิ่งกว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะหินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวของแมกมาหรือลาวาแล้วคุณรู้แล้วนะคะถ้าเย็นตัวจากแมกมาจะสามารถมองเห็นผลึกด้วยตาเปล่าเช่นแกรนิตเห็นแร่สีจางเห็นแร่สีเข้มเย็นตัวจากลาวาจะไม่เห็นผลึกด้วยตาเปล่ายกเว้นจะตัดแล้วไปดูด้วยกล้องเพราะฉะนั้นอย่างเช่นบาซอลต์เห็นเป็นสีดำๆไม่รู้ว่าในนั้นมีแร่อะไรไม่เห็นผลึกต้องตัดซะก่อนแล้วไปส่องดูด้วยกล้องอันนี้คือหินอัคนีนะคะหินอัคนีเย็นตัวจากแมกมาหรือเย็นตัวจากลาวานะคะทีนี้หน้าตาของหินอัคนีเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าแข็งตัวจากแมกมาเราเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อนภาษาไทยนะคะถ้าแข็งตัวจากลาวาเราเรียกว่าหินภูเขาไฟแล้วก็จะง่ายเพราะอะไรเพราะว่าหินภูเขาไฟเนี่ยภาษาอังกฤษมาจาก volcano เราก็เรียกเลย volcanic rock แต่หินที่มันแทรกซ้อนขึ้นมาและเย็นตัวช้าๆภายใต้ผิวโลกเนี่ยนะคะเราจะเรียกว่าเป็น pluton plutonic rock อันนึงแข็งตัวใต้ผิวโลกผลึกก็จะมีขนาดใหญ่มองเห็น ด้วยตาเปล่า อีกอันหนึ่งเย็นตัวอย่างรวดเร็วบนผิวโลกนะคะ รวดเร็วมากบ้างน้อยบ้างนะคะ เพราะถ้ามันรวดเร็วมากๆจริงๆ มันก็จะ มันก็จะเป็นแก้วนะคะ อาจารย์ก็ลืมบอกเขาทุกที เพราะที่เราจับ เขาอาจจะไม่ให้เราจับ ตั้งไว้ แล้วห้ามจับมันโอเคไหมคะ งั้นอาจารย์ก็จะได้นั่งตลอด เอออาจจะเป็นไปได้นะคะ ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะคะ วางไว้เลยนะคะ อย่างนี้ได้ยินใช่ไหมคะ Plutonic กับ volcanic rock ต่างกันยังไง ตัวอย่างข้อสอบ Plutonic rock กับ volcanic rock ต่างกันอย่างไร ข้อที่หนึ่ง อันนึงเกิดจากแมกมา อันนึงเกิดจากลาวา อันที่สอง อันนึงเกิดที่ผิวโลก อันนึงเกิดภายใต้โลก อันที่สาม อันนึงมองเห็นผลึกของแร่ด้วยตาเปล่า อีกอันนึงมองไม่เห็นผลึกของแร่ด้วยตาเปล่า อีกอันนึงถูกทุกข้อ ออกข้อสอบง่ายๆเนาะ อ่า มีคำสองคำนะคะ crater กับ caldera คุ้นเคยคำไหนมากกว่ากันคะ คำไหนคะที่เคยได้ยินตลอด เราก็จะเรียกว่าเป็น crater นะคะ vent นี่คือเป็นท่อที่แมกมามันขึ้นมานะคะ แล้วลาวาก็โผล่มาที่ผิวโลก ถ้าสมมุติระเบิดหลายๆรอบ มันก็จะเป็น crater อันใหญ่ๆ เราก็จะเรียกว่า caldera ที่คุณไปดูที่ลำปางเป็นอะไรคะ คอกจำปา คอกอะไรนะคะ สองคอกมันชื่ออะไรนะ เป็นอะไรคะ crater หรือ caldera เป็น crater เพราะว่ามีขนาดเล็กนะคะ พ่นลาวาขึ้นไปนะคะ ผลก็คือเกิดเป็นเศษหิน เราก็จะเรียกว่าเป็น pyroclast ค่ะ เวลาเรานั่งรถไปกรุงเทพผ่านแถวแถวสบปราบ ก่อนที่จะถึงเถิน ถนนที่ตัดตรงนั้นคุณมองดูสองข้างจะเห็นเป็นสีดำๆ พวกนั้นคือบาซอลต์ที่โผล่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นเป็น ที่ราบ สูงนะคะ ที่มีบาซอลต์เป็นส่วนประกอบ บาซอลต์คือหินอัคนีที่เกิดจากลาวา เพราะฉะนั้นคุณก็จะมองไม่เห็นผลึกของแร่ด้วยตาเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นแกรนิต เป็นหินอัคนีที่เกิดจากแมกมา เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นผลึกของแร่ที่อยู่ในนั้น หนึ่งในชนิดของแร่ที่คุณเห็นในแกรนิตคือแร่ กอไก่ควอตซ์ขอไข่เฟลสปาร์เดี๋ยวนะคะคำถามคือ แร่ที่เรามองเห็นได้ชัดเจนและเยอะที่สุดในหินแกรนิตคือกควอตซ์ขอเฟลสปาร์ คอ ไบโอไทต์งอ เคลแร่ดินเหนียว ใครว่าควอตซ์ยกมือขึ้น ใครว่าเฟลสปาร์ยกมือขึ้น ใครว่าไบโอไทต์ยกมือขึ้น ใครว่าแร่ดินเหนียว คำตอบที่ถูกต้องคือแร่เฟลสปาร์นะคะ เวลาเรามองเห็นหินแกรนิตเม็ดแร่ที่ใสๆคือควอตซ์มีนิดเดียวที่เหลือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเฟลสปาร์สีขาวขุ่นสีชมพูสีอะไรทั้งหลาย อ่าใกล้จะถึงตอนตอบคำถามละนะคะอันนี้คือการระเบิดของภูเขาไฟที่มี ควันมีเศษเถ้าถ่านพุ่งขึ้นไปผลก็คือทำให้บรรยากาศในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้แห้งและสะอาดไม่มีออก ไม่ใช่สิมีนะมีออกซิเจนยี่สิบเอ็ดไนโตรเจนเจ็ดสิบแปดแต่ว่ามีเศษฝุ่นเข้ามาเยอะมากเกินไปผลก็คือทำให้สายการบินต้องหยุดบินนะคะ เศษหินเศษอะไรที่ถูกพ่นขึ้นไปเรียกว่าไพโรคลาสนะคะ ตกลงมาก็จะกลายเป็นหินภูเขาไฟ แล้วที่ไม่ตกล่องลอยอยู่นานๆก็จะเป็นพวกที่เป็นเศษฝุ่นเศษอะไรแต่ท้ายที่สุดมันก็ตกนะคะแต่ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ เราไปเที่ยวดูภูเขาไฟ บางลูกสูงเป็นโคนขึ้นไปบางลูกเตี้ยๆนะคะ มันเกิดขึ้นจากการที่ส่วนประกอบของแมกมาหรือลาวาที่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน หน้าตาแบบนี้ถ้าคุณดูกว้างมากเลยความสูงนิดเดียว แบบนี้มีชื่อเรียกว่า shield volcano เพราะอะไร ความหนืดมันสูงหรือต่ำคะ ความหนืดของลาวาที่ไหลออกมาสูงหรือต่ำ ความหนืดต่ำนะคะมันก็ไหล flow ไปเป็นลาวาลาวาซ้อนกันเป็นชั้นๆเพราะฉะนั้นเมื่อมันไหลไปได้ไม่ได้ระเบิดความสูงก็มีนิดเดียวมันก็ไหล